สวัสดีท่านสมาชิกชมรม คนชอบคริปโต ด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ โอนเงินกลับ เข้าไปใน chain นะครับประมาณว่า โอนผิด chain นั่นเองนะฮะเดี๋ยวในวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการโอน ออกจาก Binance Smart Chain นะครับซึ่ง ตอนแรกถ้าเราจะโอนไป ETH Chain เนี่ย ETH Network เนี่ยแล้วเราไปกดเลือกอย่างเช่นผมมี ETH อยู่ใช่ไหมผมไปกด ถอน แล้วผมเนี่ยจะเอา ETH เนี่ยไป Ethereum Network นะครับแต่ดันไปเลือก Network เป็น BSC เนี่ย ก็คือเลือกผิดนะฮะถ้าจริงๆคือต้องเลือกอันนี้แต่หลายคนไปเลือกอันนี้เพราะเห็นว่าค่าธรรมเนียมมันถูกนะ8บาทแต่คือมันคนละ chain กัน ส่วนมาก ETH นี่ก็จะมีไปพวกเล่น Axie นะครับแล้วก็ไปพวก OpenSea เนาะ ทำ NFT ขายเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ ส่วนมา Binance นี่ก็นะส่วนมากก็กดผิดกันนะ สมมุติเรากดผิดเนี่ยไปกดเลือกอันนี้ปุ๊บแล้วใส่ address อะไรของ MetaMask ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วโอนเข้าไปปึ้งเอาเฮ้ยมันคนละ chain นี่นะเรามารู้ทีหลังเราจะทำยังไงกันดีโอเคอันดับแรกก็ต้องไป add chain ก่อนนะ add chain Binance Smart Chain นะครับถ้าใคร add ไม่เป็นก็ในช่องมีนะครับ add Binance Smart Chain ก่อนเพราะตอนแรกมันจะมีแค่ Mainnet ซึ่งเป็น Ethereum Chain นะครับอันนี้คือ Ethereum Chain นะอันนี้ ส่วน Binance Smart Chain คืออันนี้นะครับเข้าไป add ซะพอ add ปุ๊บเราก็ต้องไป add เหรียญอีกนะฮะเพราะเหรียญมันจะไปขึ้นเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราส่งเหรียญอะไรมา วิธีการ add เหรียญก็เข้าไปในอะไรดี Coin Market Cap ก็ได้นะเดี๋ยวเปิดให้ดู Coin Market Cap ไปเอา Token Address มา add เหรียญเพิ่มสมมติผมจะเหรียญ ETH เอาผมคลิกเข้าไปเลย เนี่ยผมก็มาเอานี่ครับ contract address ตรงนี้นะครับ Binance Smart Chain copy ปึ้ง แล้วก็ เอามาเพิ่มใน MetaMask ก่อนเพราะในนี้ผมยังไม่มี ETH เนาะกดเนี่ยเพิ่มโทเค็น เพิ่ม ETH ถัดไปเพิ่มหลายโทเค็นแต่ผมไม่มีนะปึ๊บแล้วมันก็จะแสดงเงินที่เราโอนเข้ามานะ พอมาปุ๊บสมมติว่า ETH เข้ามาแล้วแล้วเฮ้ยเรารู้แล้วว่าโอนผิด เราจะโอนกลับยังไงถ้ามาครั้งแรกเลยใน chain เนี้ยเราจะไม่มี BNB เลย ที่สำคัญเราต้องมี BNB ด้วยนะติด BNB ไว้ในกระเป๋าเพื่อจ่ายเป็นค่าแก๊สนะครับเราก็ต้องเข้ามาใน Binance อีกแล้วเพราะว่าเราต้องเอา BNB เข้าไปก่อนเพื่อเอาไปจ่ายค่าแก๊สทำธุรกรรมเพื่อโอนกลับมานะฮะ สมมติผมมีเนี่ยจะเอา BNB ไปก็กดถอน BNB ไป Binance Smart Chain นะ แล้วก็ address ก็คือเลข MetaMask ของเรา ผมก็วางเลย ใส่สักประมาณที่จริงก็ไม่กี่บาทนะ แค่ เท่าไหร่0 จุด 0 จุด 0 จุด 0 จุดเท่าไหร่ดี 0.1 ก็ประมาณเท่าไหร่ 0.1 ก็ประมาณพันเนาะ 0.05 เนี่ยผมว่าก็ได้นะ 0.05 กี่บาทวะเดี๋ยวผมลองดูก่อน 0.05 BNB เพราะว่ามันไม่กี่บาทโว้0.05 800 เลยแพงไปนะครับ ที่จริงมันประมาณแค่สัก 100 บาทก็เหลือแล้วนะ แต่เราไม่รู้ขั้นต่ำเท่าไหร่ 0.006 แต่ว่าขั้นต่ำ อ๋อ ขั้นต่ำเราโอนขั้นต่ำไปเลยครับ เป็น 0.01 เนาะ ขั้นต่ำคือ 0.01 ก็เป็น 161 บาทครับ ยังไงก็ต้อง 161 บาท แล้วเราก็จะโดนค่าธรรมเนียมเป็น ใน 161 บาทเนี่ยจะเป็นค่าธรรมเนียม 8 บาทนะครับ เป็นค่าโอนนะ ก็จะเข้าไปในปุ๊บ เสร็จปุ๊บก็กดถอนไปนู่นปึ้ม แล้วมันก็จะเข้ามาในนี้นะฮะ เป็น BNB ในนี้ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็เป็น ETH เนาะ สมมติผมเอาไหนเป็น ETH ดี สมมติอันนี้เป็น ETH นะ SCZ เนี่ย แล้วผมก็จะ ตอนนี้คือ BNB เข้ามาใน MetaMask แล้ว เราก็จะกดส่ง ETH เนี่ยกลับไป Binance เหมือนเดิม โอเคนะทุกคน ไม่งงนะ เรามาเอา address ของ Binance ก่อน ซึ่งเราก็ต้องรู้ด้วย เราจะโอนเหรียญอะไรกลับมา ในที่นี้ในวันนี้ผมจะโอน สมมติว่าเป็น ETH ผมก็ต้องกดคำว่าฝากนะ ETH เลือกเหรียญนะ ETH กดคำว่าฝาก แล้วก็เลือก Network Network ที่เรารับมาคือ Binance Smart Chain นะครับคืออันนี้ แล้วมันก็จะให้เลขกระเป๋าเราเป็นอันนี้ กดคัดลอกเลย แล้วก็เลือก MetaMask แล้วก็เลือกเหรียญที่เราจะโอนกลับเข้ามา ในที่นี้เป็น ETH แต่ผมสมมติเป็นอันนี้แล้วกัน สมมติวันนี้คือ ETH นะครับ จินตนาการเอา กดเข้าไปปึ้ง แล้วกดส่ง แล้วก็นี่นะครับ วางเลขกระเป๋าตรงนี้ จึ้ง เสร็จปุ๊บก็พิมพ์จำนวนนะ ผมไม่พิมพ์จำนวนนะ ผมจะไม่กด max นะ อันนี้ก็บางคนก็กด max ได้ บางคนก็กด max ไม่ได้นะ แต่ผมจะพิมพ์เป็นจำนวนแทน สมมติผมมี 24 ETH ผมก็พิมพ์ไปปุ๊บ 24 ETH แล้วผมก็กดถัดไป ลองเช็คดูว่าค่าแก๊สเท่าไหร่ ค่าแก๊สก็จะพอๆกัน ค่าแก๊สก็ 10 บาทนะครับ แค่นั้นเองนะ แล้วก็กดยืนยันการทำธุรกรรม จึงนะฮะ เนี่ยปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเหรียญก็จะเข้ามาอยู่ใน Binance เหมือนเดิม แล้วก็เราก็กดจาก Binance ไปใหม่อีกทีนะครับ โอนเป็น Ethereum Network นะครับ ครั้งต่อไปอย่าโอนผิดนะ สมมติเหรียญกลับเข้ามาแล้ว โอนจาก MetaMask กลับมาแล้ว ตอนนี้เหรียญมาอยู่ใน Binance เหมือนเดิม แล้วก็กดถอน คราวนี้ต้องเลือก Network ให้ถูก วางกระเป๋า สมมติวางเลขกระเป๋าเสร็จแล้ว แล้วก็เลือกนี่นะครับ ต้องเลือกเป็นอันนี้นะ ไอ้ AIAC นี่แหละ ค่าธรรมเนียม 445 บาทนี่แหละ มันคือ ETH Chain นะ เห็นไหมเนี่ยทุกคน โอเค แล้วพอกดปุ๊บเนี่ย เราก็ค่าธรรมเนียมมันแพงจริงๆนะ 500 บาทอะยังไงก็ต้องโอนเผื่อๆหน่อยอะแล้วเสร็จปุ๊บส่งเลข address อะไรเสร็จ ไม่ match เพราะว่าผมพิมพ์เลขผิด สมมติเอาเลขจริงไปเลย อ่ะอันนี้ เนี่ยเราก็ต้องเลือกอันนี้ สูงสุดค่าธรรมเนียมประมาณ400 บาทอ่ะ แต่ผมมีไม่พอ ยอดอย่างน้อยที่ถอนได้ต้อง 0.007 ETH นะครับถ้าใครมีก็ถ้าใครจะโอนก็ต้องมีขั้นต่ำเท่านี้นะ แล้วก็กดยืนยันอะไรให้เรียบร้อยนะครับใส่นู่นใส่นี่เรียบร้อยแล้วก็ รอนะครับแล้วมันก็จะเข้าไปใน กระเป๋า MetaMask ซึ่งอยู่บน Mainnet นะครับเป็นอันนี้นะ Mainnet นะครับเป็นอันนี้นะครับอันนี้ผมก็ยังเหลือเศษอยู่นะ เล่น Axie นะครับ แค่นี้นะครับถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามนะครับไม่ก็เข้ามาถามใน Discord กลุ่มเราก็ได้นะครับนะฮะวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังภายในให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ